ครับท่านต่อมาครับขอเชิญแม่สมจิตคนศรี ครับท่านต่อมาครับขอเชิญพ่อธนวิทย์อนุพันธ์ ท่านต่อมาครับขอเชิญคุณไผ่ ครับท่านต่อมาครับขอเชิญพ่อมุ้ยครับจากดอนคาครับ ครับท่านต่อมาครับขอเชิญแม่ไม้ครับจากบ้านหนองหอยครับ ครับท่านต่อมาครับขอเชิญพ่อใจจากบ้านหนองหอยครับ ขออภัยครับแม่ใจครับ ท่านสามารถที่จะหยิบได้เลยนะครับ และในโอกาสนี้นะครับต้อง ขอขอบคุณ ทีมงานอสมประจำหมู่บ้านบ้านยอดห้วยนะครับที่ได้เสียสละเวลา มาทำการ ตรวจคัดกรอง ผู้ร่วมงานทั้งที่บ้านและที่วัดนะครับต้อง ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้เสียสละเวลา มีจิต อาสา ช่วยเหลือชุมชน ท่านนะครับ ครั้งนี้ก็ ขอ ในโอกาสนี้นะครับขอบุญบารมีนะครับขอบุญกุศลที่พี่น้องได้มาร่วม ไว้อาลัยและร่วมส่งดวงวิญญาณของคุณพ่อสองในครั้งนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่าน มีสุขภาพพลานามัยเดินทางปลอดภัยประสบแต่ความสุขความเจริญทุกท่านนะครับ
ถือเอาท่านอยากได้ก็ถือเอาลูก ถือใส่ถุง
วันเวลาน้อยเคลื่อน
นี่ดิใส่ถุง
กลับมาอีกเหมือนหลีกหนี มันเกินกินสรรพสัตว์ทั่วปฐพี ทุกชีวีเตรียมพร้อมก่อนวันตาย
นั่นดิ
โอ้สังขารไม่นานก็ลานแหลก สลายแต่ตายไปเป็นผุยผง มีเกิดแก่แน่นักจักตายลง เป็นมั่นคงอนิจจังไม่ยั่งยืน พระคุณพ่อล้นฟ้านภาอากาศ พระคุณพ่อสามารถคุ้มแดดฝน พระคุณพ่อสร้างลูกให้เป็นคน พระคุณพ่อมากล้นกว่าสิ่งใด ผู้ให้กำเนิดเกิดชีวิต พ่ออุทิศสั่งสอนลูกถูกนิสัย พ่อชี้นำแนวทางไม่ห่างไกล พ่อห่วงใยรักลูกทุกเวลา ประนมมือกราบแทนเท้า กราบแทบเท้าพ่อ ผู้สร้างก่อกำเนิดฉัน จากว่างเปล่ามีชีวิตจิตวิญญาณ มีเลือดเนื้อ ดุจปั้นรังสรรค์มา นึกถึงวันภาพก่อน คราวยังเล็ก พ่ออุ้มเด็กพ่ออุ้มเด็กตัวน้อยนั่งบนบ่า และปลอบเจ้าอย่าบาปและณขวัญตา สองมือใหญ่นั้นหนาประคอง จับประคอง หากมือแม่เป็นผ้าอุ่นเป็นเกราะคุ้ม ภัยของ หากลูกล้มเหนื่อยล้าน้ำตานอง พ่อทั้งป้องปลุกให้ลูกลุกบุกบั่นไป อาจไม่เคยเอ่ยปาก พ่อรักลูก แต่พันผูกเกลียวรักมั่นไม่หวั่นไหว แววตาอาจไม่หวานลั่นหฤทัย แต่แววตานี้ห่วงใยไม่เว้นวัน
ลูกละลูกละ ลูกนะ ทุกคนมีตายหมดแล้วลูก
ครับในส่วนของเย็นวันนี้นะครับก็จะมีการเจริญพุทธมนต์เย็น ที่บ้านเจ้าภาพนะครับก็ขอกราบเรียนเชิญ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องชาวบ้านยอดห้วยนะครับได้ร่วม ฟังพระคุณเจ้าเจริญพุทธมนต์เย็นนะครับถือว่าเป็นคืนแรกนะครับ แล้วก็จะไม่มีการพักนะครับพรุ่งนี้ก็จะเป็นคืนที่สอง แล้วเป็นวัน เตรียมงานนะครับหลังจากนั้นวันที่ สิบสี่ วันจันทร์ที่สิบสี่นะครับก็จะ เป็นวันรวมงานทำบุญอุทิศส่วนกุศล ไปหาผู้วายชนคือคุณพ่อสองคุณแม่นะครับแล้วก็ใน เช้าวันที่สิบห้าเช้าวันอังคารที่สิบห้านะครับก็จะมีการทำบุญตักบาตรอุทิศส่วนกุศล และบรรจุอัฐิก็จะเป็นอันเสร็จพิธีนะครับ ครับขอบคุณ คณะญาติๆพร้อมลูกหลานนะครับที่ได้ช่วยกัน จัดเตรียมสถานที่และจัดเก็บสัมภาระที่ใช้ในการจัดงานนะครับทุกท่านนะครับ
กิจนิมนต์หลวงพ่อเลย
เจ็บมันมัน
ของแม่ไปซื้อไอติม
<laughs>